แบงค์ห้าบาทในรัชกาลที่เก้า หมวดเลขสวย ข้างหลังเป็นพระวิมาน รายละเอียด สวยงามมากครับ เป็นลายไทย มีในหมู่นักสะสมนะครับเพื่อนๆ ตามท้องตลาดหายากแล้วนะครับ ราคาก็มีราคานะครับ เพื่อนเพื่อนสามารถเสาะหาดูได้ตามร้านของเก่านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการสอบถามมาได้นะครับ ราคาไปต่อกันได้นะครับ สวยงามมากเลยครับ วิจิตรบรรจง